สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากดส่งพันถุงว้าย เก้าใส่รองเท้าพี่ทำไม อันนี้รองเท้าเราคิตตี้ เรากำลังจะได้ซ่อนแอบ เราซ่อนแอบกันไหม
แอบ
อ่ะโอเคก่อน เก้า โอเคก่อน ไฟก่อนไฟไฟ ไฟเอออ่ะไฟเออ อ่ะพี่จะวิ่งหนีเก้า คือเรา ไม่ต้องห่วง ไปเลย เราจะไปแอบ โอ้ยไม่น่าส่งเสียงเลยอะ
เดี๋ยวก็ได้ตกกระไดกันนั่นแหละนะ
ไม่ตกหรอก นี่เราจะแอบกันในห้องน้ำนะคะ เราอยู่กันตรงนี้นะคะ เหนื่อยมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แอบตรงนี้จะได้ผล แอบตรงนี้จะได้ผล แอบตรงนี้จะได้ผลนะคะทุกคน โอ๊ย ไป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  ไป เราจะมีการแอบใหม่นะคะไปเลย ไป
มีสองถุง
ใช่ ไปเรื่องนี้ก็ดีกว่าเอาไปก่อนไปก่อน
มีของเดียว
ใช่เอาไปก่อน
มีของเดียว
เออเออเดี๋ยวพี่ไปกินน้ำก่อนก้าวลงไปก่อน เราจะไปแอบก่อน ถึงแล้วจริงจริงหรือเปล่าฮับ ก้าวลงไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาของก่อน ลงไปก่อน งั้นใช้แผ่นเดิมก็ได้ มันรอจะชัด เราจะวิ่งวนไปแล้ว วนไปยาวๆแสบตา ไม่แสบตา ไปกัน แล้วมันก็จะเหมือนเมื่อกี้ ในห้องต่อดีกว่า มาเลย
อะไรลูก
แอบหน่อย เล่นกับพี่ก้าวอยู่ แอบหน่อย โห มาอีกแล้ว ไม่สน น่ารัก ฮะ ที่ชาร์จ ของ ไม่รู้ อ่ะ หนูไม่รู้อันไหนหนูงง ลองขึ้นไปดูดิมีเยอะเลย เต็ม ว้า จักเอ๋มาดิ ขึ้นกัน มาดูกันดูนี่ มาแล้วครับ เปิดไฟ เปิดไฟปลอดภัย ไปดูตรงที่เดิมนะคะ เดี๋ยวพอลงไปเราก็จะแอบที่ยาถิ่นนะ ไปห้องนอน เฮ้ง วันนี้จะตรงนู้นมั้ง มันเป็นคนอีสาน เราจะรู้นะ เดี๋ยว โอเคไปดิ แอบตรงไหนดีแอบตรงไหนดี ไม่อยู่ ถึงเร็ว เก้า
ไม่ได้ผัวนี่หว่า
หนึ่ง
เรื่องเยอะ ทั้งวัน ไม่ได้มีอะไรเลย
เก้า โอเคต้องอาศัยความไวอะทุกคนไปแล้ว เนี่ย ตาเป็นไร ก็ถามก็หนูบอกไอ้ก้าวว่าก้าวกินน้ำไหมมันก็ไม่กิน
กูก็ทำกับข้าวกูเลย
<laughs> อะไรของยายอะ หนูยังไม่ได้ถามยายเลย
ไอ้นกมันถามยาย
ว่า
นกถามว่าทำไร
อะไรถามตอนไหนอะ หนูบอกหนูพูดถึงก้าวกับหนูเล่นกันอยู่
โอ้โหได้ยิน
โห หูคุณแม่บ้านเป็นอะไรหรือเปล่า สนใจน้องไม่ได้ละ
นกถามว่า